สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทางแบบบอยนะครับยางรถยนต์ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะครับผมคุณสมบัติของยางรถยนต์เนี่ยไม่ใช่ว่าจะมีเหมือนกันทุกเส้น บริษัทผู้ผลิตยางนะครับแต่ละยี่ห้อนะครับแล้วก็ผลิตรุ่นต่างๆเนี่ยก็จะมีการออกแบบให้มีลักษณะการใช้งานที่เหมาะสม ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมานำเสนอวิธีการอ่านค่าความเร็วสูงสุดและก็การรับน้ำหนักของยางรถยนต์กันนะครับว่า สามารถใช้ความเร็วสูงสุดได้เท่าไหร่แล้วก็รับน้ำหนักได้เท่าไหร่นะครับแล้วก็เราสามารถดูได้จากจุดตรงไหนของยางนะครับ นี่ก็เป็นยางรถกระบะนะครับที่บ้านของผมเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างตรงนี้กันนะครับ รหัสตรงนี้นะครับผมจะเขียนว่า 215 65R 16C ตัว 215เนี่ยนะครับก็คือหน้ายางนะครับคือความกว้างของยางส่วน 65R เนี่ยก็คือว่าเป็นซีรีส์ยางนะครับบอกความสูงของแก้มยางนะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ส่วน R เนี่ยก็คือโครงสร้างยางแบบเรเดียลนะครับ แล้วก็ 16C เนี่ยก็คือว่าเส้นผ่าศูนย์กลางของกระทะล้อนะครับมีหน่วยเป็นนิ้วนะครับก็คือว่า 16 นิ้วนั่นเอง ส่วนเลขรหัสการรับน้ำหนักของยางแล้วก็ความเร็วสูงสุดของยางที่รับได้นะครับดูจากตรงนี้นะครับคือ 104S 104 ก็คือ ค่าของการรับน้ำหนักสูงสุดนะครับซึ่งเราสามารถดูได้จากตารางตรงนี้เลยนะครับเป็นตารางค่าดัชนีการรับน้ำหนัก เราก็จะมาดูที่ค่า 104 หรือว่า 104 นะครับซึ่งก็รับน้ำหนักได้สูงสุดนะครับที่ 900 กิโลกรัมต่อ 1 เส้นส่วนค่า S นะครับก็คือค่าความเร็วสูงสุดที่ยางรองรับได้ซึ่งเราก็สามารถดูได้จากตารางค่าดัชนีความเร็วนะครับ S นะครับก็จะตรงกับ 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับซึ่งยางเส้นนี้ก็สามารถใช้ความเร็วได้ไม่เกิน 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองสรุปอีกทีนะครับผม 104S นะครับยางเส้นนี้นะครับสามารถรับน้ำหนักได้สูงสุดไม่เกิน 900 กิโลกรัมต่อเส้นนะครับแล้วก็ใช้ความเร็วสูงสุดของยางได้ไม่เกิน 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนตารางค่าดัชนีความเร็วแล้วก็ค่าดัชนีของการรับน้ำหนักนะครับผมก็มีทั้งแบบภาษาไทยแล้วก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ท้ายคลิปนะครับเพื่อนๆก็สามารถแคปเอาไว้เป็นตัวอย่างในการเปรียบเทียบก็ได้นะครับผมแล้วก็ข้อสำคัญอย่างหนึ่งนะครับก่อนที่เราจะทำการเปลี่ยนยางนะครับผมแล้วก็ควรตรวจดูด้วยว่ายางของเราเนี่ย ต้องการใช้งานเหมาะสมแบบไหนนะครับผมแล้วก็เราไม่ควรที่จะเลือกยางที่มีค่าดัชนีความเร็วเนี่ยที่ต่ำกว่าความเร็วสูงสุดของรถยนต์คันนั้นๆนะครับที่เรา จะสามารถวิ่งได้นะครับผมแล้วก็ควรใช้ยางที่มีรหัสของตัวเลขเนี่ยที่เท่ากันทั้ง4เส้นนะครับหรือว่า ทุกๆเส้นของรถคันนั้นนะครับ หรือว่าเราจะสามารถดูได้จากคู่มือ ของรถคันนั้นก็ได้นะครับผม ก็โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ขอจบรายละเอียดในการนำเสนอเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ